หมดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำ ด้วยครีมบำรุงผิวคอลลาเจนสูตรเข้มข้น
คัดสรรสารสกัดถึง 12 ชนิดนะคะ มีทั้งคอลลาเจน โคเอนไซม์ Q10 ค่ะ ไฮยาลูรอน โสมรกแกะนะคะ อันนี้ import จากต่างประเทศถึง 7 ประเทศด้วยกันค่ะ
และที่สำคัญค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกเลยว่าผ่านการทดสอบนะคะ ว่าปราศจากสารที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผิวของเรา แน่นอนเลยว่าไม่มีทั้งสารประหลอด ไม่มีสเตียรอยด์และไม่มีไฮโดรควิโนนนั่นเองค่ะ
โอ้โห เซตนี้สวยข้ามปีไปเลยให้เยอะให้คุ้มนะคะ เฉลี่ยวันละ 5 บาท โทรด่วนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราจำกัด 100 เซตเท่านั้นจ้า